ธุรกิจตัวนี้เป็นยังไงครับชมจ๋า
ค่ะก็เปิดตัวธุรกิจใหม่นะคะชื่อบริษัท เค โอ แอล Management นะคะก็
อ่าฮะ ทำอะไร
เดี๋ยวยูมีอะไรยูเพิ่มเติมไหมนะคะโอเค
ได้ครับได้
ก็คือจริงๆก็บริษัทเราก็คือดูแลเรื่องของสื่อออนไลน์เป็นหลักนะคะแล้วก็ เราก็ จะจะต้องอธิต้องอธิบายคำว่า เค โอ แอล ก่อนจริงๆ เค โอ แอล เนี่ยคือไม่ใช่แค่เพียงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่า เป็นเป็นบล็อกเกอร์หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นใครก็ได้ที่เรียกได้ว่ามีไลฟ์สไตล์หรือว่า มีวิถีชีวิตอะไรเงี้ยที่มันตรงกันกับ ลูกค้านะคะแล้วก็สามารถที่จะ deliver message หรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยไปสู่ consumer ได้โดยที่ consumer เนี่ยสามารถ เชื่อแล้วก็ไว้วางใจกับ
อืม
กับ message ที่เราสื่อออกไป
อืม
ถูก
เราเป็นตัวกลางไหมคุณอาลี
ก็เราพยายามอะครับ
แต่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่อยากเรียกว่าเป็นเป็นเป็นตัวกลางซะทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ เอ่อเรียกได้ว่า คือเอาเป็นว่าตอนนี้ในทิศทางของธุรกิจของของ เค โอ แอล อะไรเงี้ยค่ะก็คือจริงๆมันก็มีมาในตั้งแต่ ปีสองปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเรียกว่าฟูในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าเป็นเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ชมกับคุณอาดีเนี่ยคือทำกันมาตลอด สี่ห้า ปีเนี่ยจริงๆก็ทิศทางมันก็คือไปในทางนี้แหละเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้มีการจำกัดความว่าเอ้ยนี่คือคืออะไรอะไรเงี้ยจนมาวันนี้แล้วก็เออมันมี definition มีคำจำกัดความตรงนี้ที่มันชัดเจนขึ้นเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราลองมาทำเป็นธุรกิจดีไหมอะไรเงี้ย
อันนี้คือเราทำมานานแล้ว
จริงๆแล้วมันรูปแบบมันมันจะเป็นยังไงถ้าเราอยากจะติดตามมันเราจะหาช่องทางในการติดต่อมัน
ก็คือจริงๆก็ ก็คือจริงๆช่องทางในการเราจริงๆเราก็มีแพลตฟอร์มของเราเองด้วย
อ่า
มีครับ
ความยัง
ถูกไหมคะ
ครับ
ไงเอ่ย
ค่ะ มีแพลตฟอร์มอะไรบ้าง
มีตั้งแต่ Instagram
อืม
Facebook
อ่าฮะ
YouTube Page
อ๋อที่เป็น social network
มีของเราอยู่
อ๋อ
ก็มีของแล้วครับ
มันมั่นใจกับธุรกิจนี้ในเมืองไทยขนาดไหนเพราะมันเป็นธุรกิจแบบใหม่เลยอะ
มั่นใจขนาดไหนก็เอาเป็นว่าทุกคนเสพทุกอย่างผ่านมือถือหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมคะก็ก็ชมก็คิดว่ามันก็ชมก็มี positive นะคะแล้วก็คิดว่ามันตอนนี้คือวิธีการบริโภคสื่อบริโภคอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการเสพโฆษณาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เราคนบันเทิงเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าอะไรอะไรมันมันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะตอนนี้ทุกๆอย่างก็คือมันมาในรูปแบบของออนไลน์หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ทิศทางของลูกค้าอะไรเงี้ยคือเขาก็ก็มาทางนี้หมดแล้วคือทางคุณอาลีเองเนี่ยที่ทำ Mass Connect มา สี่ห้า ปีแล้วก็รวมถึงตัวชมที่ทำกับทาง Mass Connect มาเนี่ยในเรื่องของออนไลน์ในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเราก็เชื่อว่า เอ้ยเราก็มีประสบการณ์ประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาถึงวันนี้ก็อยากจะอยากจะทำต่อแล้วก็รวมถึงก็อยากจะชวน หลายๆคนอย่าง เค โอ แอล Leaders ที่เรา มากันในวันนี้อะไรเงี้ยก็เขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวเราแล้วเราก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเขาอะไรเงี้ยก็ อยากจะชวนเขามาทำโปรเจกต์อะไรกันต่อกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างดารามีใครมาร่วมที่โปรเจกต์นี้
ก็อย่างที่อย่างที่เห็นกันในวันนี้เนาะคนที่เซ็นกับเราไปแล้วนะอันนี้คือเราไม่ใช่ผู้จัดการเขานะคะแต่หมายถึงว่าเรามาช่วยดูแลหรือว่าใช้คำว่าเป็นตัวกลางก็ได้นะระหว่าง ระหว่างลูกค้าแล้วก็ตัว เราไม่อยากใช้คำว่า celebrity คือขอใช้คำว่า เค โอ แอล นะคะคือ เค โอ แอล จริงๆมันเป็นศัพท์เฉพาะนะคะค่ะก็ก็เป็นตัวกลางระหว่างเขาแล้วก็ตอนนี้คนที่เราเซ็นบ้างแล้วถ้าเป็นหมวดของดาราก็อย่างที่เห็นวันนี้ก็จะมีน้องแต้วใช่ไหมคะน้องมิ้นคุณหลุย
แพทริเซีย
น้องแพทน้องแพทริเซียนะคะแล้วก็นักร้องแล้วก็จะมีคุณแบมแบมนะคะค่ะแล้วก็ยังก็ยังมีหมวดอื่นๆอยู่อย่างอย่างพี่แม่อย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นตัวแทนของเรื่องของไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวกีฬาแล้วก็แล้วก็ยังมีคนอื่นๆที่ ที่อยู่ในสายของเขาอะไรเงี้ยค่ะ makeup กีฬาฟิตเนสอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังยังมองหายังมองหาคนอื่นๆต่ออะไรเงี้ย
เรามองถึงภายในของประเทศ ด้วย
ใช่เพราะจริงๆว่าลูกค้าก็ลูกค้าที่ใช้ก็มีหลากหลายใช่ค่ะ
ถ้าคนที่อยากเข้ามีแล้วคะอยากเข้า
ถ้าคนที่สนใจอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ
คัดเลือกยังไงอ่ะ
ต้องดูยังไง
เราเลือกยังไงคะคุณอาลีคนที่จะมาเป็น เค โอ แอล ของเรา
โอ้อันนี้คำถามยากมาก จริงๆก็ก็เกี่ยวกับคำตอบว่า เค โอ แอล คืออะไร
อือฮะ
เค โอ แอล คือมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น เค โอ แอล ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นดาราก็เป็น เค โอ แอล ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นนักร้องนักแสดงนักกีฬาว่าเป็นได้คือทุกอย่างเกี่ยวกับว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าครับ
อืม
ถ้าเป็นตัวจริงกับสิ่งที่ทุกวันทำอยู่อยู่แล้วชมพู่ก็เป็นคนที่ชอบแฟชั่นอยู่แล้ว
อืม
ทุกคนก็รู้ ชอบออกกำลังกายก็ตัวจริงอ่ะอ่ะเป็น เค โอแอลใน
ก็เป็น A-list อย่างนี้เลยดิคะ
ก็อะไรนะครับ
ก็เป็น A-list เลยอย่างนี้ดิ
ไม่
ระดับนั้นเลยดิ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นละครับ
ความหมายของคำว่า A-list ไม่ได้
ถ้าเป็นฮอลลีวูดก็ต้องตัวแม่ตัวพ่ออย่างนี้เลย
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะนั้นนะคะคือ เค โอ แอล เนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่มี follower เป็นสิบล้านหรือว่าจะต้องเป็นนักแสดงแถวหน้าหรือว่าอะไรอย่างที่เราบอกคือว่าขอให้คุณเป็นตัวจริงคุณอาจจะมี follower แค่หลักพันหรือว่าหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าถ้าคุณแบบว่า สมมติว่าคุณสนใจเรื่องฟิตเนสคุณก็จะมีคนที่สนใจเรื่องฟิตเนสติดตามคุณแล้วคุณก็สามารถทำให้เขาแบบสมมติว่าคุณกินเวย์ยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยคนเหล่านั้นเขาก็จะเขาก็จะเชื่อคุณเพราะฉะนั้น เค โอ แอล คือเป็นใครก็ได้ที่ที่มีส่งสามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่าสามารถชี้นำคนที่แบบว่า follow เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การตอบรับของลูกค้าเป็นไงบ้างคุณหลังจากเปิดตัว
ก็จริงๆเรา ก่อนที่เราจะจัดงานเปิดตัวจริงๆก็เราก็ แอบขายของไปกับลูกค้าก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยอย่างที่เราบอกอะค่ะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่เราทำมาแบบโดยที่ยังไม่ได้มีบริษัทเนี่ยยังไม่ได้ทำเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยคือทั้งทางแมสเน็กแล้วก็กับชมเองที่ทำโปรเจกต์ต่างๆกับคุณอาลีอะไรเงี้ยก็คือเราทำมาแล้วเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้มีบริษัทที่แบบว่าเป็นรูปธรรมแล้วก็คือทำกันอยู่สองคนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยมันแบบ คือความต้องการของลูกค้าที่จะที่จะมาลงตรงโซเชียลมีเดียเนี่ยแบบมันมันก็มีเยอะแล้วก็ ตัว เค โอ แอล ที่น่าสนใจ ในบ้านเราอะไรก็มีหลายๆคนที่เราน่าที่จะแบบว่าดึงมาร่วมงานด้วยมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเออ เราทำให้เป็นรูปธรรมดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ในเมืองไทยยังไม่มีบริษัทแบบนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่ว่าในต่างประเทศเขามีกันแล้วคือคำว่า เค โอ แอล เนี่ยในเชิง marketing เนี่ยเป็นคำศัพท์ที่รู้จักกันดีค่ะรู้จักกันดีแต่ว่าสำหรับบ้านเราอาจจะแบบยังยังเป็นเรื่องใหม่อยู่ค่ะ
งานเยอะขนาดนี้เวลาดูน้องนะคะชมขา
<laughs> ก็ก็ยังดูอยู่ละค่ะก็วันนี้ก็หนีมาค่ะแต่ว่าจริงๆงานตรงนี้มันก็ไม่ได้ใช้เวลาจากชมไปมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าชมกับคุณอาลีเองก็เป็นคนก็คือคุยกันตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ทำหลายๆอย่างด้วยกันก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นมากกว่าหุ้นส่วนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าการมาทำตรงนี้จะจะเอาเวลาไปจากชมอะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เป็น
ใช่ใช่
พัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ยืนตรงนี้อยู่เหมือนเป็นพ่อเลยเนาะ
โอ้ ให้ออกไหม
ไม่เป็นไรยืนเป็นเพื่อนไอก่อน ก็ ตอนนี้ก็ ก็สามเดือนแล้วค่ะเพิ่งครบสามเดือนไปไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะก็ เอ่อก็แน่นอนจำหน้าแม่ได้แล้วจำสมาชิกในบ้านได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มตอบโต้เริ่มแบบว่าอ้อแออ้อแออะไรเงี้ยแล้วก็ สายฟ้าก็จะซ่าเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนใจคือเราเป็นคนรู้สึกว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยวิ่งได้แล้วแต่จริงๆเขายังนั่งไม่ได้เลยนะ แต่ว่าเหมือนเวลาจับเขาแบบประคองเขาเลยเหมือนเขาแบบเขาจะไปอะไรเงี้ย
ภาวะน้ำนมอะค่ะ
ก็โอเคค่ะก็ครบสามเดือนแล้วก็มีคนบอกว่าสามเดือนแล้วทุกอย่างจะดีอะไรเงี้ยก็ก็ดีค่ะ
ไม่ไม่สู่เข้าวิกฤตใช่ไหมคะก่อนอันนี้เคยวิกฤต
ก็เคยมีวิกฤตบ้างมันก็เป็นช่วงเครียดด้วยเลยด้วยแล้วก็เหมือนเรายังไม่รู้จัก nature ของ ของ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  cycle ของน้ำนมเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราก็เริ่มแบบว่าเออเริ่มเซียนแล้วเริ่มรู้แล้วว่าเออต้องรับมือยังไง
อย่างวันพ่อที่ผ่านมาพี่น็อตได้เป็นคุณพ่อปีแรก
ก็คงชื่นใจแต่ชมไม่อยู่ชมทำงานวันนั้นค่ะก็ก็นั่นแหละค่ะก็อัพรูปโชว์ค่ะ
ให้เขาใช้เวลาอยู่กับลูกเลยไหมครับวันพ่อ
ก็ก็ปล่อยเขาไปแต่ส่วนมากเป็นดิฉันนะคะเป็นดิฉันเลี้ยงนะคะแบบไปอ่านไปอ่านมีอยู่คอมเมนต์เนี่ยอุ้ยคุณพ่อเขาเลี้ยงลูกตลอดเห็นใน story เลี้ยงค่ะ
ไม่เป็นเพราะเราเราแบบเราไม่ค่อยโพสอย่างเงี้ยเปล่า
เออเราไม่ค่อยลงรูปลูกลูกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยโพสรูปในไอจีอะไรเงี้ย
คนก็เลยคิดว่าแบบ
ยิ่งคือหนึ่งถ้าเป็นช่วงแรกๆนะคะคือมันไม่มีเวลาจะ ทำอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเราแบบสองคนเขาเอาเวลาเราไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็ไม่ได้อยากจะลงมากก็รู้สึกว่าเอ้ยยัดเยียดให้คนดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาแบบว่ากำลังดีก็แล้วกันอะไรเงี้ย
จริงๆคนเรียกร้องเยอะไหม
คนอยากเห็น
ก็มีบ้างก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะคิดเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าเออเอาเอาแบบกำลังดีแค่ให้เห็นพัฒนาการไปตาม step อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
หลายหลายคนบอกว่าสองคนเขาเลือกแล้วหน้าตาจะไปทางใคร
เลือกแล้วเหรอคะ
เออเขาเลือกชัดชัดเจนมากเลย
แล้วเหมือนแม่คนเหมือนพ่อคน
ก็คงเปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันนะคะ แต่ละอารียูเขินจังเลยยูจะไปก่อน
เนอะ
Thank you นะ
อ่ะจริงๆเราเราชมทำทุกอย่างนี่หน่อย
เหมือนหลับนอนอยู่ไหม
จ้ะอดหลับอดนอน
ไม่อดหลับอดนอน
ก็ยังอดหลับอดนอนอยู่แต่ว่าชินแล้วคือเหมือนช่วงแรกๆเราก็จะแบบโอ๊ยทำไมฉันนอนน้อยคือตอนนี้ก็คือไม่สนใจก็หลับไปเหอะแล้วมันจะหลับลึกกว่าเดิมคือหลับแบบไม่มีกังวลอ่ะสองชั่วโมงก็เออสองชั่วโมงช่างมันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันหลับลึก
มัน มันเริ่มเข้าที่เรียงคุณแม่มือใหม่
ก็ดีขึ้นแต่ว่าถ้าถ้าสัปดาห์ไหนที่แบบว่าเจอเลี้ยงลูกด้วยแล้วก็ต้องไปทำงานด้วยอย่างเช่นสัปดาห์นี้เป็นต้นเงี้ยทำงานทุกวันเลยเงี้ยก็จะแบบมีเซนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
เคยเจอวิกฤตบ้างไหมชมสองคนแบบว่าโอ้ยอยู่เยพร้อมกันกวนพร้อมกันเลยอย่างเงี้ย
ชุลมุนกันหมดเลยอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะแต่ก็ไม่ไม่ได้บ่อยค่ะ
อืม
เต็มตัวเต็มหนักๆอะไรอย่างเงี้ย
คือสำหรับชมถ้ามองว่าหนักที่สุดก็คงเป็นละครที่มันหนักที่สุดนะเพราะมันแบบ เจ็ดโมงเช้าถึงกี่ทุ่มก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายเป็นแบบบางเรื่องเป็นปีอย่างเงี้ยค่ะมันก็ สัปดาห์หนึ่งก็หลายๆวันใช่ไหมอันนั้นก็คือรู้สึกว่าหนักสุดก็ถ้าเป็นละครก็คงสำหรับขวบปีแรกของเขาเลยก็ตั้งใจว่าเออพักก่อนอืม ก็เท่าที่เวลาจะอำนวยได้
เออเหมือนไม่ได้ท้องเลยหุ่นอะไรเงี้ย
ไม่ได้ท้องมาก่อนเลย
จริงๆมันก็ยังไม่เหมือนเดิมหรอกค่ะมันก็มีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันมันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
คือยังรู้สึกว่ายังไม่ firm
มันมีแหละการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีแหละค่ะแต่ว่าก็ก็จะเอาชนะมันให้ได้ก็จะเอากลับมาให้ได้
จริงๆเครียดมันเรื่องของหุ่น
ไม่เครียดเท่าไหร่นะตอนแรกคิดว่าจะเครียดกว่านี้แต่ว่าคือตอนท้องเราก็เราก็ประพฤติดีมาตลอดไงอย่างเงี้ยค่ะก็วันที่กลับบ้านออกจากโรงพยาบาลก็คือน้ำหนักเท่าเดิมน้ำหนักเท่าก่อนท้องแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คือแค่แค่ ใช่ก็ก็คือเหลือแค่ว่าพอหมอ approve ตรวจครั้งสุดท้ายหมอ approve โอเคคุณออกกำลังกายได้ก็ก็ออก
ไปเลยจ้าอย่างเงี้ย
ก็ไปเลยจ้าใช่
เท่าเดิม
เท่าเดิมเพียงแต่ว่ากล้ามอาจจะยังไม่ไม่ได้เท่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
คือยังนอยส่วนไหนอยู่ไหมตอนนี้
โอ้ยหน้าท้องมันก็ไม่เหมือนเดิมนะ ยังยังไม่เหมือนเดิมค่ะก็งานหนัก
อันนี้คือวันสุด กลับมา
ใช่ก็มันเป็นส่วนที่ขยายมากที่สุดส่วนอื่นมันก็เราก็
โอเค
ก็เมนเทนไว้อ่ะค่ะ
จริงๆคน
ทำเลยเอาเอายังไงครับอ่า
เอาไปเถอะ จริงๆคนถามเคล็ดลับเยอะไหมวิธีการดูแลตัวเองให้ผอมเร็วขนาดนี้
เออเคล็ดลับในการ
ก็อย่าขึ้นเยอะค่ะอย่าให้ขึ้นเยอะอันเนี้ยอ่าก็ดูดูคือ ช่วงเดือนสองเดือนแรกมันจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองหมายถึงว่าหลังจากที่น้องคลอดน้องออกมาแล้วนะคะเราจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยยิ่งถ้าผ่าคลอดเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ออกกำลังกายอีกแล้วแล้วเราก็จะง่วนเชียงกับการดูเขาจนแบบเราแบบทิ้งตัวเองไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าตอนนั้นน้ำหนักขึ้นด้วยส่วนเกินเหลือเยอะ แล้วก็ต้องเลี้ยงน้องส่องกระจกรู้สภาพมันจะแบบมันจะเครียดอะเพราะฉะนั้น ฝากถ้าจะให้แนะนำอะไรคนที่กำลังท้องอยู่ก็คือว่าช่วงเวลาตอนท้องคือดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็อย่าให้แบบเหลือเยอะตอนตอนคลอดออกไปแล้ว
แล้วอย่างช่วงนี้อาหารการกินเป็นไงอะต้องแบบหัวปีไหมอะไรไหม
ค่ะ ก็มีบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็มีบ้างแต่ว่าชมเน้นเน้นเน้นห้าหมู่แล้วก็เน้นโปรตีนเยอะๆมากกว่าเพราะว่าเราก็ อยากให้ลูกโตนะค่ะก็ก็เน้นตรงนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่ากินอะไรในตำนานอะไรเงี้ยมากมาย
จำนาน
เป็นมังลักอะไรอย่างงี้ไม่เอาเลย
เออไม่ก็ก็มีบ้างแต่ก็คือไม่ได้แบบว่าโอ้โหโดบแบบทุกวันอะไรเงี้ยคือเน้นกินอาหารให้ครบห้าหมู่มากกว่าเพราะว่า สำคัญที่สุดคืออยากให้น้ำนมมันมีคุณภาพอะ ยังค่ะ
พาออกไปร้านลา
ยัง
มีแววมีมีมีแววไหม
อะไรอย่างเงี้ยพาไปเที่ยว
เออพาเขาออกบ้านบ้างยัง
เดี๋ยวถามสามีว่าบ้านเสร็จเมื่อไหร่ ห้องแต่งตัวไหนอะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะก็น่าจะอีกน่าจะ ชมว่าลูกต้องมีขวบหนึ่งอะกว่าจะได้ย้ายบ้าน
ไปวิ่งเล่นได้
ใช่ช่วงวิ่งได้พอดี
มีโอกาสพาออกนอกบ้านบ้างยังชมจริงๆแล้วว่าสองคน
ยังอะเพิ่งจะสามเดือนเอง จริงๆตอนแรกก็ตั้งใจไว้ว่าหกเดือนแต่ว่าคิดว่าไม่ไหวแล้วแหละเพราะว่าอีแม่รู้สึกเหมือนติดคุกอะ อยากอยากออกบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ไกลสุดที่ไหนคะ
ลูกก็เหรอคะ
โรงพยาบาล
เซเว่นโรงพยาบา
ไปเช็คสุขภาพ
ล ใช่ใช่
อืมที่จริงมีงานติดต่อไหมแบบงานครอบครัวครอบเพียง กับน้องๆจริงๆ
ก็มีบ้างมีบ้างค่ะ
ถ่ายแบบหรือยังอ่ะ
รับไปยัง
อะไรนะจ๊ะ
ถ่ายแบบครอบครัว
ก็มีแต่ว่าคิดว่าน้องยังเล็กมากอะไรเงี้ยค่ะไม่มันไม่ไหวอะตอนเนี้ย
ถึงจะรับเริ่มรับได้แล้ว
ได้
ก็ไม่ได้มีในใจอะค่ะคือไม่ได้คิดว่าจะไม่รับหรือไม่ได้คิดว่าจะรับคือคิดว่า
ความเหมาะสม่
ใช ใช่
เออมีติดต่อไหม
อันนี้ต้องรอดูนะคะ
เงินไปหมด
ต้องรอดูต้องรอดู
โอเคขอบคุณจะชม